ข้าเจ้า ธัญการยานโสนะเจ้าหรือว่าพี่มอนนะเจ้า เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าฝ้ายเชิงดอยนะเจ้าซึ่งเราเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ทำงานเกี่ยวกับผ้าทอนะเจ้ามีอัตลักษณ์ของเราก็คือเราย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาตินะเจ้า
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าฝ้ายเชิงดอย ตำบลสบเตี๊ยะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ คือชุมชนที่มีภูมิปัญญาโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ด้วยการใช้หินเป็นวัตถุดิบในการย้อมผ้า สีที่แปลกตาจากหิน ผสานเป็นหนึ่งเดียวกับผ้าฝ้ายคุณภาพ ก่อเกิดรายได้และการพัฒนาอาชีพอย่างยั่งยืนให้คนในชุมชนมายาวนานจนถึงทุกวันนี้ หินโมคคัลลาน คือหินที่ใช้ในการย้อมผ้าฝ้ายด้วยวิธีการธรรมชาติ การย้อมผ้าฝ้ายด้วยหินสีโมคคัลลาน เป็นเอกลักษณ์หัตถกรรมล้านนาที่สืบทอดมานานกว่า 50 ปี
ประมาณปี 2556 นะเจ้ามีการตัดถนนเจียงใหม่ฮอดผ่านหมู่บ้านเฮาพอดีนะเจ้าเนาะแล้วก็ไปปะใส่บะหินอยู่กลุ่มนึงนะเจ้าเนาะปราดหมู่บ้านของเฮาที่เปิ้นทำเรื่องของการย้อมเนี่ยป้ออินตาเนี่ยนะเจ้าเปิ้นก็ไปเอา มาลองดูนะเจ้าเนาะว่าจะเอามาย้อมผ้าได้ก่อ
ผมพ่ออินตานันทเล เป็นนักปราชญ์และก็เป็น คนหาวัตถุดิบที่เอามาย้อมผ้าของกลุ่มผ้าฝ้ายเชิงดอยนะครับพอกับว่าคิดได้ว่าเอ๊ะมันดำดำอันนี้มันน่าจะเอามาลองแล้วอู้กับยายแล้วยายลองแล้วเอาต่ำต่ำต่ำแล้วก็ยายก็ร่อนร่อนนะเอาย้อมย้อมปุ๊บถ้ามันถูกแดดกำเดียวกระดาษแห้งสีมันจะมาเลยแต่อยู่มาวันหนึ่งวันเพื่อจะออกภาษาพอดีว่านุ่งเสื้อขาวไปวันนั้นจำได้ว่านุ่งเสื้อขาวไปพอดียางกล้วยมันตกใส่ไล่บ้าเพราะที่ไหนก็ลงมาบ้านมานั่งซักในห้องน้ำเลยค่ะก็ห้องยายไปอู้ไปปรึกษากันสองคนมันตกเป็นวงเท่าใดมันก็อยู่เป็นวงต่ออ่านยางกล้วยนะเอาคิดค้นขึ้นมาในกลุ่มของเราเอามาลองตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จ
จากนั้นก็เริ่มผสมสีตำหินแล้วก็ร่อนก็เอาน้ำใส่เนาะเอาน้ำก็ใส่ก็เอาไปเทใส่ถังกองใส่ถังแล้วก็ซอยกล้วยต้นกล้วยตำต้นกล้วยแล้วก็เอามากองเอาน้ำเข้าผสมกันเกลือเข้าใส่ครึ่งช้อนก็ได้จ้ะจากนั้นเราก็เริ่มย้อมหมักไปคืนหนึ่งแล้วก็เราก็ไปล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เอามาปรับนุ่มกับน้ำตากได้จ้ะเพราะสีหินนี่ตากแดดได้จ้ะสีมันบ่ตายจ้ะ
สีของผ้าฝ้ายที่ได้จากการย้อมด้วยหินโมคคัลลาน จะมีสีเทาอมฟ้า สีชมพู สีม่วงอมขาว ใช้เทคนิคทอสีตะกอ หรือการทอลายดอกกวักดอกแก้ว ซึ่งเป็นลายเอกลักษณ์ของหมู่บ้าน
พอเฮาปะใบหินที่ดอยโมกกะลานนะเจ้าเฮาก็ได้ตั้งชื่อนะเจ้าเนาะเพื่อเป็นการระลึกถึง พระคุณของพระโมคคัลลานะนะเจ้า ในตังจื้อสีที่เฮาย้อมนี่คือสีหินโมคคัลลานนะเจ้า เป็นสีที่เป็นอัตลักษณ์ของหมู่บ้านเฮานะเจ้า ซึ่งตรงนี้ก็เฮามีปราชญ์ชุมชนเฮามีพี่น้องชาวบ้าน ช่างทอช่างย้อมที่มาช่วยกันนะเจ้าเนาะ เพื่อที่จะทำเพื่องานเหล่านี้เนี่ยเป็นที่สืบทอดให้ละอ่อนได้มาพ่อมากอยนะเจ้า แล้วก็มีการกระจายงานออกไปสร้างรายได้สู่ชุมชนของเฮานะเจ้าเฮาพัฒนาฝีมือจากผ้าทอธรรมดานะเจ้าขึ้นมาเป็นผ้าจกแปรรูปเป็นเสื้อผ้านะเจ้า แล้วก็ปักผ้าแหมนะเจ้าเนาะซึ่งผ้าแต่ละผืนกว่าจะสำเร็จได้นั้นหลายขั้นตอนเฮามีตั้งแต่ในเรื่องของการพัฒนาทักษะฝีมือทุกด้านเลยนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นในเรื่องของการย้อมเย็นด้วยกรรมวิธีของการเปิ้นฮ้องว่าเมืองแต๊ๆนะเจ้าเนาะโบราณโบราณแต๊ๆนะเจ้า เรื่องของการต่อผ้า ในเรื่องของการปักผ้านะเจ้า แล้วก็เรื่องของการแปรรูปเป็นเสื้อผ้านะเจ้าพัฒนากลุ่มขึ้นมาเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนนะเจ้าจำนวน2แหล่งด้วยกันก็คือที่นี่นะเจ้าก็คือเป็นแหล่งย้อมผ้าสีหินโมคคัลลานนะเจ้าเนาะแล้วก็แหมแหล่งหนึ่งก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้การทำผ้าจกล้านนานะเจ้าตามลวดลายต่างๆเจ้าเฮาเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวตัวแล้วก็ตรงนี้ก็กลายเป็นที่ฮับนักท่องเที่ยวหลายๆประเทศนะเจ้าก็อยากจะเชิญชวนนะเจ้าเนาะลองเข้าไปดูในเพจผ้าฝ้ายเชิงดอยนะเจ้าเข้ามาแอวมาทดลองทำผ้ามัดย้อมบะหินย้อมผ้านะเจ้าแล้วก็มาแอวแหล่งเรียนรู้การทอผ้าจกล้านนา คือความสำเร็จของผ้าฝ้ายก็คือความสำเร็จของหมู่บ้านและชุมชนนะเจ้า หลังจากที่เราได้ช่วยกันคิดค้นหาคุณค่าของตัวเก่านะเจ้า หาสิ่งดีๆในบ้านของเราเนี่ยว่ามีอะไรอย่างพ่อง และเราก็นำสิ่งเหล่านั้นมาสร้างนะเจ้า มาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ สร้างเป็นคุณค่าของหมู่บ้านและชุมชน มันเป็นการสร้างนะเจ้า สร้างความสำเร็จให้กับกลุ่มของเรา แล้วก็สร้างความสำเร็จให้กับหมู่บ้านและชุมชน คือเราพยายามที่จะให้ทุกๆพื้นที่ทุกๆคนทุกๆสิ่งในบ้านในเมืองของเราในชุมชนของเราเนี่ยได้รู้จักตัวเก่านะเจ้า และเอกละออนบเดียวเนี่ยมันอาจจะมองเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ล้าสมัยแต่รู้หรือไม่นะเจ้าเนาะว่าตั้งวันนี้ที่เราคิดเราทำเนี่ยก็คือทำไว้ให้เขานั่นแหละ วันหนึ่งเขาปิกมาบ้านเขาจะได้รู้ว่าโอ้แต่แล้วเนี่ยคุณค่าจริงๆแล้วนะเจ้ามันคือของดีของเขาที่อยู่ในบ้านในเมืองเฮาเฮารักษาสิ่งแวดล้อมไปตัวนะเจ้าเฮารักษาภูมิปัญญาไปตัวนะเจ้าแล้วความสุขเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในอกในใจเฮาความภาคภูมิใจเหล่านี้หามาได้ด้วยเงินทองมาได้นะเจ้ามันต้องคุณค่าก็คือการลงมือทำ